สวัสดีจ้า
เราเอายำมาม่าทะเลแล้วก็มี
สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พามาซื้อยำ
เอาไม่เผ็ดมาก
วันนี้เราสั่งยำมาม่ารวมทะเลนะคะทุกคน ร้านอยู่ตรงซอยเนินนะคะ ซอยเนินพับหวาน ตรงข้ามเซเว่นนะคะ ตรงข้ามเซเว่นอ่า ซอยสุขุมวิท ห้าสามทับสามนะจ๊ะ เซเว่นใหญ่ๆนะคะ ตรงข้ามเลยค่ะ ตรงข้ามนะคะ ร้านยำน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้ เรากำลัง จะให้แม่ค้าทำให้นะคะ ของสดๆทั้งนั้นเลย ของสดๆทั้งนั้นเลยจ้า เรามาดูหน้าร้านนะคะทุกคน หน้าร้านสวยงามมาก ร้านยำซอยเนินนะคะ ว่างๆแวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ ซอยเนินพับหวานนะคะ แม่ค้าคนสวยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ
พี่เอาผักกระเฉดด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ เราใส่ผักทุกอย่างเลย เอารสจัดๆนะคะ ตอนนี้แม่ค้ากำลังหั่น หั่นเครื่อง นะคะ เราก็ดู ดูวัตถุดิบ หอยสดๆ กุ้งสดๆนะคะ มี ปูอัดด้วยนะคะ ทะเลก็มีนะจ๊ะ ทะเลเยอะแยะเลยนะคะ
นี่เป็นทะเลเพิ่มขาไก่นะคะพี่
ก็มีลูกค้ามาซื้อเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะได้มีคนรู้จักแม่ค้าเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ๆเนาะ ร้านติดกับร้านบัวลอยนะคะทุกคน บัวลอยอร่อยอร่อย ตอนนี้แม่ค้ากำลังลวก ลวกให้เรานะคะ อันนี้เราขออนุญาตแม่ค้าแล้วนะคะ ขออนุญาตแม่ค้าแล้วนะคะ อนุญาตให้เราถ่ายได้เลย ของสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้ว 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 โอ้ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ มะลิท้องร้องแล้วเนี่ย หิวมากๆเลย ว้าว เห็นไหม เห็นไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ของเราเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะทุกคน ประมาณสามนาทีนะคะ
กินปูอัดอ่ะ ลองกินปูอัด นะ โอ้ยฟ้าเรากินบะหมี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วของเราตักใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะแวะมาร้านแม่ค้าได้เลยนะคะที่ซอยเนินพลับหวานนะคะแม่ค้ายิ้มหน่อยค่ะ
พี่เดี๋ยวก็ผักผักพลาสติก